10 เทคนิคการพูดให้ใครๆก็หลงรักที่คุณเองก็ทำได้ แค่รู้ว่าคุณพูดอยู่กับใคร แล้วรู้ว่าคุณควรจะพูดเรื่องอะไร ก็ทำให้เขาชอบคุณได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้คุยกัน 1. พูดกับผู้ชาย ให้พูดเรื่องหาเงิน เพราะนั่นคือสิ่งที่เป็นแรงขับในใจของเขา 2. พูดกับผู้หญิง ให้พูดเรื่องของความรักหรือความงดงามของเธอ เพราะมันคือภาษาของหัวใจ 3. พูดกับผู้สูงอายุ ถามเรื่องสุขภาพ นั่นคือความใส่ใจที่เขารอ 4. พูดกับเด็ก ให้พูดเกี่ยวกับของเล่น ความสนุกสนาน ความฝัน แล้วคุณจะได้เสียงหัวเราะจากเขา 5. เวลาพูดกับพี่น้อง ให้พูดเรื่องความสัมพันธ์ดีๆที่เคยมีให้กัน 6. พูดกับพ่อแม่ ชวนคุยเรื่องของครอบครัว ความห่วงใย และอนาคตที่อยากให้ท่านอยู่เห็น 7. พูดกับเพื่อน ย้อนเล่าเรื่องราวอดีตดีๆ ความทรงจำ ความบ้าๆที่เคยผ่านด้วยกัน 8. กับคนรัก ใช้คำว่าคิดถึง โรแมนติก และความรู้สึกจริงใจจากหัวใจของคุณ 9. พูดกับภรรยา ผมแนะนำว่าไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับ แค่คุณฟังให้เก่ง คุณนิ่งให้เป็น และอดทนฟังให้จบนะครับ แค่นี้ก็อยู่กันยาวๆแล้ว ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ 1TD Podcast